And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ หลังจากอัปเดต สี่จุดสี่จุดศูนย์ ที่ผ่านมานะครับ มันมีหลายประเด็นที่ผมอาจจะต้องทำคลิปแยกกันไปนะครับ เผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปรีวิวเต็มๆในคลิปเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีบางมุมมองที่เราไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งที่มีความน่าสนใจอยู่นะครับผมสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดศูนย์ นี้นะครับผมกดเข้าไปที่ club team นะครับ อันนี้เป็นการฟิลเตอร์นะครับ ยุโรปนะครับ แล้วก็สโมสร Others นะครับผมปุ๊บ เฮ้ย Dortmund มาไงวันเนี้ย เฮ้ย นี่ไม่ได้เป็นภาพตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผม คือทีม Others สมัยก่อนก็จะมีแค่บาเยิร์นนะครับ แล้วล่าสุดก็จะเพิ่มไบเออร์เลเวอร์คูเซนมา และเมื่อวานนี้นะครับผม สี่จุดสี่จุดศูนย์ เนี่ย ถ้าเกิดเข้าไปฟิลเตอร์เลือกทีมเนี่ยจะเห็น Dortmund เอส จี เพิ่มเข้ามา เฮ้ยโบรุสเซีย Dortmund หรือเปล่าครับผม อ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มาพิสูจน์ให้ฟังนะครับผมพาทุกคนไปหาคำตอบกันว่าตอนนี้เนี่ย ตกลงแล้ว Dortmund มีลิขสิทธิ์แล้วเหรอ หรือยังไงนะครับ อ่ะก่อนอื่น เอาเรื่องลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ สังเกตว่าชื่อเนี่ยไม่ใช่โบรุสเซีย Dortmund ไม่เหมือนกับไบเออร์ศูนย์สี่เลเวอร์คูเซนนะครับบาเยิร์นมิวนิกอันนี้จะเป็นโลโก้จริงนะครับ แต่ Dortmund อันนี้เป็นโลโก้ ทีม default นะครับ ต้องใช้คำว่าทีม default นะครับผม อ่ะผมกดเข้าไปปุ๊บ ปั๊บ กด done เด้ปุ๊บ อ่า อันนี้เป็นการฟิลเตอร์เอ่อเพื่อจะค้นหานักเตะกรองนักเตะของเรานะครับ กดดิปุ๊บ ไม่มีสักตัวหนึ่งเลยนะฮะ อ่า เพราะอะไรเดี๋ยวค่อยๆ พูดกันไปนะครับผม อ่า มาพูดถึงเรื่องของ default team ก่อนนะ default logo นะครับ default logo ก็คือทีมที่อาจจะไม่ได้มีลิขสิทธิ์ตรงๆนะครับ แต่อาจจะมีลิขสิทธิ์ลีกนะครับ อย่างเช่นพรีเมียร์ลีกหนึ่งตรงนี้นะครับผม อ่า ถ้าเกิดทีมที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ที่เป็น partner หลักอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ อาร์เซนอลนะนี่ก็จะมีโลโก้จริงนะครับผมอ่า อะไรอีกอะ มีแค่สองทีมใช่ไหมเออใช่ <laughs> เออ แต่ว่าอย่างทีมอื่นนะครับ อย่างนิวคาสเซิล ดับเบิลยู บี แมนเชสเตอร์ B ลิเวอร์พูล R เอเวอร์ตันเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ไม่ได้มีลิขสิทธิ์แต่ว่าก็มีโลโก้เป็น default Original Design อ่าต้องใช้คำว่า Original Design ของทาง eFootball นะครับ ตั้งแต่สมัยภาค Winning ภาค PES แล้วนะครับผมก็ไม่ใช่โลโก้จริงนะครับ ดังนั้นนะครับผมโลโก้ลิขสิทธิ์ของ Others ตรงนี้ Dortmund ตรงนี้ก็จะเป็น Original Design นะครับผมของทาง eFootball นั่นเองนะครับ ไม่ใช่โลโก้จริงแต่อย่างใดนะครับ แล้ว แล้วตอนนี้มันยังไงครับพี่มันเพิ่มมาเพื่ออะไรครับอ่ะตอนนี้ที่เราจะเห็นเนี่ยครับก็จะเห็นได้แค่ในการฟิลเตอร์เพื่อเหมือนเป็นการค้นหานักเตะ อย่างเช่น สมมุติว่าผมกดบาเยิร์นปุ๊บเนี่ยในในทีมของเรานะมันก็จะฟิลเตอร์มาเฉพาะนักเตะของเราที่เป็นสโมสรบาเยิร์นที่เป็นโลโก้บาเยิร์นนะครับข้างในนี่นะอะลองดูข้างในนะก็จะเป็นโลโก้บาเยิร์นตรงนี้ใช่ป่ะอ่า กล้องผมบังนิดนึงอ่ะเอาไว้กลางๆนะฮะก็จะเป็นโลโก้บาเยิร์นตรงนี้นะครับอ่ะเหมือนกันครับผมถ้าเกิดกรณีที่เราฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก เป็น Dortmund ตรงนี้นะครับผม ปึ๊บนะครับไม่มีนักเตะสักคนหนึ่งแล้วคนอื่นๆทุกคนก็คงเหมือนผมนะครับเพราะว่าในเกมนี้นักเตะที่เป็นที่มาจากสโมสร Dortmund เนี่ยก็ยังไม่มีโลโก้นั่นเองนะครับเอ๊ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูอย่างอื่นนะครับเราเอาชุดทีมสีเหลืองมาเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปหาคำตอบกันนะครับอ่ะถ้าเกิดเราออกไปลองดูซื้อนักเตะนะครับอ่ะผมเข้าไปที่ Contact ตรงนี้นะครับซื้อนักเตะที่เป็น Standard Player List นะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับอ่ะแล้วเราฟิลเตอร์เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ Club Teams นะครับยุโรปนะครับแล้วก็ Others ปุ๊บไม่มี Dortmund ให้เลือกนะครับมีแค่ข้างใน My Team นะครับตอนที่เราจะซื้อนักเตะไม่มีให้เลือกนะครับเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนี้คำถามต่อมานักเตะของ Dortmund ปัจจุบันเนี่ย มันมีโลโก้หรือยัง คือคำตอบคือถ้าเป็นนักเตะที่อยู่ใน ไอ ดี ของเราอะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปที่เพื่อให้หายข้อสงสัยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำทีละ step นะครับการทดสอบการทดลองต้องทำทีละ step อ่ะเข้าไปใหม่นะครับ นักเตะ Dortmund ส่วนใหญ่เนี่ยครับผมถ้าเอาตรงๆนะก็จะ เป็นนักเตะเยอรมนีซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราฟิลเตอร์นักเตะสัญชาติเยอรมนีผมไม่แน่ใจว่าการ์ดเก่าที่ผมเคยซื้อไว้เนี่ยมีนักเตะ Dortmund หรือเปล่านะครับปึ๊บลองดูนะ ต้องเป็นการ์ด standard นิดนึงนะครับผม filter card type เป็น standard นิดนึงนะครับปึ๊บ เอ่อไม่มีเลยนี่หว่า ไอ ดี นี้ผมไม่ได้มีนักเตะ Dortmund เลยนะครับผมนักเตะ Dortmund ก็อย่างเช่นพวกสลอตเทเบกนิคลาสซูเล่อะไรพวกนี้อ่ะเข้าไปที่ Contact ใหม่นะครับในเมื่อการ์ดเก่าผมไม่มีผมจะเข้าไปที่ Standard Player List นะครับแล้วลอง ฟิลเตอร์เฉพาะ นักเตะสัญชาติเยอรมนีนะครับอืม ในเมื่อมันฟิลเตอร์จาก Dortmund ไม่ได้นะครับเราก็ลองดูว่านักเตะสัญชาติเยอรมนีนะครับผม ในเกมที่เป็นการ์ด standard เวอร์ชันใหม่เนี่ย จะมีโลโก้ Dortmund หรือยังนะครับเพราะว่าของเก่าไม่มีใช่ป่ะอ่าเผื่อของใหม่มีนะครับอ่าผมก็ได้ทำการพิสูจน์นะครับโดยการค่อยๆไล่ไปสมัยก่อน นักเตะจากเลเวอร์คูเซ่นก็เป็นโลโก้แบบโล่สีเทาเหมือนกันนะคือไม่มีโลโก้นะครับผมตอนนี้ก็มีอะไรเลเวอร์คูเซ่นแล้วไงแต่ว่าเขามีลิขสิทธิ์แล้วนะเอ้หนึ่งคนนะนิโก้ซูลโตเบกนะครับผมอันนี้ก็เป็นนักเตะปัจจุบันของ Dortmund นะครับแต่ว่าข้อมูลในเกมโลโก้โล่เนี่ยก็ยังเป็นเทาๆก็คือ no club อยู่นะครับผมอันนี้คือ no club คือไม่มีสโมสรนะครับ เอ่อนักเตะ Dortmund เยอะเลยนะครับผม เนี่ยปาสกาลคอสนะครับผมยูเลียนบันนะครับเนี่ยก็เป็น Dortmund เหมือนกันนะครับแต่โลโก้ไม่มีนะครับ อ่าผมลองทะลึ่งซื้อมาดิสมมุติว่าผมซื้อมานะ อ่าผมซื้อมา ลองนะลองทดสอบดูนะครับปึ๊บ ซื้อมาปั๊บนะครับ อ่า แล้วเราลองไปดูใน My Team ของเรา ซึ่งถ้าถูกต้องมันก็ต้องไม่มีใช่ปะไม่มีนะครับ เราฟิลเตอร์ค้างอยู่เมื่อกี้นะฮะ อันนี้ก็มีเยอรมันเพิ่มมาหนึ่งตัวใช่ปะอ่ะผมลองฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ ล้างค่าตรงนี้แล้วก็ยุโรปนะครับ เลือกเป็น Dortmund ตรงนี้นะปุ๊บไม่มีนะก็ถูกต้องเพราะว่าโลโก้มันไม่มีไงนะฮะอ่ะตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันมีอยู่ในการฟิลเตอร์เพื่อฟิลเตอร์เพื่อกรองนักเตะของเราใน ไอ ดี ของเราใช่ปะแต่เราไม่สามารถที่จะไปฟิลเตอร์ซื้อได้เพราะว่าการ์ด standard ก็ยังไม่มีโลโก้ของนักเตะ Dortmund อยู่ดีนะครับผมแล้วที่อื่นมีหรือเปล่ามันมีอยู่หลายที่ครับผมลองเข้าไปที่ Match แล้วกันนะครับเข้าไปที่ Exhibition นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเข้าไปเล่นแบบกับเล่นแบบรวดเร็วนะครับแข่งกับบอทอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เข้าไปที่ Other ยุโรปไม่มีนะครับมีแค่เลเวอร์คูเซ่นกับบาเยิร์นเหมือนกันนะครับมีอีกที่หนึ่งนะครับที่เราควรจะเข้าไปดูนะครับก็คือ Training Mode นะครับเข้าไปที่ Training Extra นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Authentic Team นะครับน่าจะเหมือนกันแหละนะครับแต่เพื่อให้หายสิ้นสงสัยนะครับกดเข้าไปดูนะครับผมอ่าลองเข้าไปดูลองเลือกทีมนะครับในนี้มันเลือกทีมซ้อมได้ที่ไม่ใช่ทีมของเราปุ๊บกดหยุดเกมนะครับผมอ่า Home นะฮะลองเข้าไปดูยุโรปนะครับมีหรือเปล่าเนาะเผื่อมีให้เล่นนะครับไม่มีเหมือนกันโหมด Training ก็ไม่มีนะครับก็พยายามพาไปดูทุกซอกทุกมุมนะครับผมมีตรงไหนอีกนะครับอ่าไม่มีนักเตะก็จริงแต่ว่าเผื่อมีโลโก้ให้เปลี่ยนเล่นหรือเปล่านะครับเข้าไปที่การเปลี่ยนโลโก้นะครับ Base Team Setting ตรงนี้นะครับเข้าไปที่ Base Team นะครับแล้วเข้าไปที่ยุโรปเข้าไปที่ Others นะครับอ่ะไม่มีเหมือนกันนะครับก็หมายความว่าตอนนี้มันจะปรากฏอยู่ที่เดียวนะครับผมก็คือที่ฟิลเตอร์กรองนักเตะของเราที่ My Team ตรงนี้นะครับผมเข้าไปที่ Players ตรงนี้นะครับแล้วก็ Action Filter ตรงนี้นะครับผมอ่า club team ตรงนี้นะฮะยุโรปแล้วก็ Other Dortmund อยู่ตรงนี้นะครับอืมอ่าผมสงสัยนิดนึงนะครับผมถ้าเราไปฟิลเตอร์ตาม Manager ได้ปะวะเออไม่ได้ครับ Manager Filter by Team ไม่ได้โอเคแค่อยากรู้ว่ามันมีโลโก้ในนี้หรือเปล่าสรุปคือในนี้มันมีแค่เรื่องของการฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์เพื่อจะกรองนักเตะของเราใน ไอ ดี ของเรานะครับแต่คำถามคือในเมื่อนักเตะการ์ด standard นะครับในเวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะไม่ใช่เวอร์ชั่นเก่านะครับบางทีการ์ด standard กับเวอร์ชันใหม่เออเวอร์ชันเก่าใหม่มันแยกกันนะครับใครที่ซื้อตัวมาแล้วมันจะไม่เปลี่ยนตามใช่ปะตามเมื่อตามรูปแบบของเมื่อก่อนนี้นะครับแต่ว่าในเมื่อการ์ด standard ใหม่เนี่ยของเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็ไม่มีโลโก้สโมสรเหมือนกันนะเมื่อกี้เราเข้าไปดูแล้วใช่ปะอ่านักเตะ Dortmund ก็ยังเป็นโลโล่ที่แบบ no club อยู่นะครับแล้วโลโก้ฟิลเตอร์ในเนี้ยมันหลุดมาได้ยังไงนะครับข้อสันนิษฐานที่เป็นไปได้นะครับก็คือว่าอาจจะอาจจะเตรียมพร้อม <laughs> เพื่อมีลิขสิทธิ์เอออันนี้คือเราคิดบวกนะ สมมตินะ คิดบวกนะครับ เตรียมพร้อมเพื่อมีลิขสิทธิ์ หรือข้อที่สองนะครับผมก็คล้ายๆกับพวกแมนซิตี้ลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับ ก็เป็น Original Design นะครับ ไม่ได้มีลิขสิทธิ์อาจจะเป็นแบบโลโก้พื้นฐานนะครับผมเพื่อให้เราสามารถที่จะทำ full team Dortmund ได้ แล้วก็เพื่อที่จะมีการ์ด Showtime เพื่อที่จะมีการ์ดเขียว Player of the Week นะครับ หรือจำได้หรือเปล่าว่า Dortmund เพิ่งจะตกตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะครับ คืออาจจะมีการเป็นไปได้ไหมว่าพี่โคเขาเอา Original Design ของ Dortmund เนี่ย เตรียมมาไว้ที่เพราะคุณดูทีมที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะ เอาแค่แบบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะ แปด ทีมสุดท้ายก็ได้อะแปดทีมสุดท้ายมีแอสตันวิลล่านะแอสตันวิลล่าเรอัลมาดริดแอสตันวิลล่าก็เป็น Original Design นะครับบาเยิร์นนี่ไม่ต้องพูดถึงเป็น partner ถูกปะที่เหลือนะครับผมก็จะมี Original Design หรือไม่ก็เป็นลิขสิทธิ์ที่เป็น partner อยู่แล้วครับ ยกเว้นเพียงแค่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผมเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นก็มีแล้วนะครับ เหลือแค่ Dortmund แค่นั้นแหละครับ ที่จะเติมเต็มแพ็คบางอย่างที่เป็น ยู ซี แอล หรือไม่ เออ ลองคิดดูครับผม แต่ถ้าเป็นการ์ดม่วง ถ้าเป็นการ์ดม่วงนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ Player of the Week ของการ์ดม่วงที่ผ่านมาก็ยังไม่มีนักเตะ Dortmund นะครับเนาะที่ติดการ์ดม่วงมาเพราะว่า Dortmund ไม่มีลิขสิทธิ์ไงนะครับ อันนั้นเป็นเหตุผลหลักเลยอย่างแอสตันวิลล่านี่ก็มีมาดริดนี่ก็มีอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยย้อนไปดูนะ ไม่มีถึงเล่นถึงจะเล่นดีแค่ไหนก็ไม่มีนะครับ ไม่ติด Player of the Week การ์ดม่วงขอบม่วงกับเขานะสำหรับ Dortmund นะครับ เราก็ทราบสาเหตุกันดีอยู่แล้วนะครับผมทีนี้แล้วมันอะไรล่ะโลโก้ Dortmund ที่ทำมาในเกมมันคืออะไรครับ ถ้าให้ผมสันนิษฐานคาดการณ์หรือเดาก็แล้วแต่นะฮะผมคิดว่าน่าจะมีแพ็คพิเศษการ์ดพิเศษสำหรับ ยู ซี แอล โดยใช้ชื่อว่า European Club Championship นะครับผมนอกเหนือจากแพ็คม่วงครับ ถ้านอกเหนือจากแพ็คม่วงการ์ดขอบม่วง Player of the Week แล้วเนี่ย จะเป็นแพ็คอะไรล่ะครับ ที่น่าสนใจผมคิดว่าจะเป็น Showtime หรือไม่ เออ อันนี้ตั้งคำถามไว้นะ นี่พูดเหมือนแบบไปออกรายการเลยนะ <laughs> จะเป็น Showtime ของ ยู ซี แอล หรือไม่นะครับผมก็อาจจะมีการคัดเลือกนักเตะมาแต่ละทีมไงใช่ปะนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าจะทำ Showtime การ์ด Dortmund โดยไม่ใช่ร่างทีมชาติเนี่ย มันก็จะต้องมีโลโก้ให้เขาหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะแปลกๆปะโลโก้เอ่อการ์ด Showtime ในนาม ยู ซี แอล European Club Championship แต่ว่าเป็นโลโก้ทีมชาติอ่ะมันแปลกๆปะนั่นเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่พี่โคใส่ Original Design ของ Dortmund เข้ามาใน patch นี้นะครับผมทีนี้คำถามคือทำไมต้องเข้ามาวันพฤหัสบดีเมื่อวานนี้ เนื่องจากมีการอัป patch ไงครับทุกคนนะครับการที่จะยัดไฟล์โครงสร้างต่างๆ นานาที่เป็น component ของเกมอะไรพวกนี้นะครับผมก็คงจะต้องอัพใน patch ไง ไม่ได้อัพวันจันทร์หรือไม่ได้อัพแบบ live update นะครับพฤหัสบางพฤหัสจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แต่ไม่มีการอัพ patch เวลาเราเข้าเกมคือเราเข้าเกมได้เลยนึกออกปะไม่ต้องอัพ patch ไง นั่นคือมีแค่การ live update นะครับผมแต่พฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็มีการอัป patch นะครับก็ใส่ข้อมูลเข้ามาปุ๊บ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 ปรับนู่นปรับนี่เยอะเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นเมื่อวานนี่แหละที่จะใส่โลโก้ของ Dortmund เข้ามานะครับแล้วทีนี้ไอ้การ์ด Showtime ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมาเนี่ยมันจะมาตอนไหนก็มาได้หมดเลยครับผมนะวันจันทร์ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าทำไมวันจันทร์ไม่มีไม่มีข้อมูลล่วงหน้านะครับมันเคยมันเคยมีบางครั้งนะครับผมที่ในแอป Database เนี่ยไม่มีข้อมูลล่วงหน้าของแพ็ควันจันทร์ Showtime นะครับแต่ว่าเนื่องจากนักเตะ Showtime มันไม่เหมือนกับ Epic ตำนาน Epic ตำนานเนี่ยมันต้องมีการใส่ข้อมูลเข้ามาการ์ด new card เข้ามาใหม่แต่ว่าเข้าใจว่า Showtime ผมเคยเห็นครั้งหนึ่งนะฮะ Showtime มาแบบวันจันทร์โดยที่เราไม่ได้ทราบล่วงหน้าครับมาแบบเซอร์ไพรส์มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ถามว่าถ้ามาวันจันทร์มันเร็วไปหรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่วันจันทร์ก็อาจจะเป็นวันพฤหัสบดีหรือเปล่านะและทำไมไม่เอาโลโก้ Dortmund มาใส่วันพฤหัสบดีหน้าเลยนะครับทีเดียววันที่จะมาเลยครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าการใส่ component ของเกมนะครับองค์ประกอบพวกโลโก้ต่างๆเนี่ยมันต้องใส่ patch ใหญ่ patch กลางแบบนี้ที่เป็น patch สี่จุดสี่เนี่ยจุดๆแบบนี้ไม่ใช่มีเอ่อไม่ได้มาใส่ใน live update นะครับพอ live update ปุ๊บเนี่ยโลโก้รองรับแล้วนะครับมีโครงสร้างโลโก้รองรับแล้วการ์ดที่จะออกมาปุ๊บคุณก็สามารถที่จะเอานักเตะปัจจุบันแน่นอน Showtime ยู ซี แอล เป็นนักเตะปัจจุบันที่อาจจะมีอยู่แล้วในเกมที่ไม่มีโลโก้ที่เราเข้าไปส่องดูเมื่อกี้แล้วก็ดีไซน์สร้าง create มาเป็นการ์ด Showtime ได้เลยทันทีนะครับอันนี้คือในมุมในมุมมองของเทคนิคนะครับผมก็ไม่ได้เป็นคนเป็นสร้างเกมนะแต่พอจะนึกวิธีการออกหรือขั้นตอนออกนะครับผมนะหรืออาจจะเป็นการ์ดตำนานของ Epic Dortmund หรือเปล่าเออหรืออนาคตถ้าเราคิดดีๆนะครับอาจจะเป็นว่าที่ partner New Partner หรือเปล่าอ่านั้นก็ยิ่งดีเลยอันนั้นยิ่งดีเลยนะครับผมอันนั้นหลายคนดีใจแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าถามผมนะความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับเพื่อรองรับการ์ดพิเศษของ Dortmund โดยเฉพาะ ยู ซี แอล นะครับโดยเฉพาะ Showtime นั่นเองนะอ่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือคุณคิดอะไรออกนอกจากสิ่งที่ผมพูดไปลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ